สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับในช่อง Lifestyle Dekdoy ตามเคยนะครับ วันนี้นะครับคือในประเทศเกาหลีใต้นะครับ เขาจะมีวัคซีนที่ตกค้างนะครับ ที่คนเกาหลีเขาไม่รับนะฮะอยู่นะครับ ก็ในโซนส่วนนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นส่วนที่เขาบอกว่าเพื่อไม่ให้เสียทรัพยากรนะครับ วัคซีนไปอย่างเปล่าประโยชน์นะครับ ก็เลยอนุญาตให้นะครับ คนต่างชาติ หรือคนทุกๆคนนะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับ ที่เกิดนะครับ ก่อนปี 2535 นะครับ สามารถกรอกข้อมูลเพื่อหรือจองเพื่อรับวัคซีนได้นะครับ โดยในสามารถจองได้ 3 ที่นะครับ แต่ในนี้ผมจะมาทำอันแรกก่อนนะครับ คือใน Naver นะครับของแอปของประเทศเกาหลีใต้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เราต้องมีตัว Naver ก่อนนะครับ ดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ หรือไม่ก็ดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่องแล้วนะครับ ก็เปิดแอปขึ้นมาแล้วก็พิมพ์นี่ครับคำว่า ชานอปแพปชินนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปครับ มันจะลิงก์เข้าไปหานะครับ เห็นไหมมันจะเขียนว่าคนที่เกิดนะครับวันที่ก่อนวันที่ 31 เดือน 12 ปี 1991 นะครับ คือ พ.ศ. 2535 นะครับ ถ้าไม่ผิดนะครับ ขึ้นไปนะครับก็สามารถจองวัคซีนได้ หรือว่าดูวัคซีนนะครับดี ตรงที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ คือวัคซีนไม่มีนะครับ สังเกตได้ ถ้าเราอยากรู้ว่ามีไม่มีเรากดเข้าไปตรงนี้ครับมันเขียนเลยว่าวัคซีนไม่มีนะครับ วัคซีนบริเวณนี้ไม่มี เมื่อวัคซีนไม่มีนะครับ เราต้องการที่จะจองวัคซีน ที่จริงอ่ะมันก็บอกด้วยว่าสถานที่สามารถรับวัคซีนได้นะครับ ห่างจากตรงที่เราอยู่นี่กี่เมตรกี่เมตรนะครับ อย่างของผมนี่สามารถรับได้ที่ตรงนี้นะครับ คือที่อียองชิคิบีอินนะฮิวโกเววอนตรงนี้นะครับ คือห่างไป 140 เมตร ตรงนี้ก็ 180 เมตร นะครับ แต่มันไม่มีวัคซีนนะครับ สังเกตได้ว่ามีวัคซีนไม่มี มันจะมีอยู่ข้างหลังตรงนี้หมายเลข 0 หรือถ้าไม่รู้จริงๆ ก็กดตรงนี้ มันจะบอกเลยว่าวัคซีนอ่ะไม่มีครับ ตอนนี้ไม่มีแล้ว แสดงว่ามีคนรับวัคซีนไปหมดแล้ว หรือว่าวัคซีนยังมาไม่ถึงนะครับ แต่ส่วนมากนะครับจะเป็นวัคซีน อันนี้เป็นวัคซีนตกค้าง หรือวัคซีนที่คือคนเกาหลีเขาสละสิทธิ์นะครับ ก็คือไม่มีครับ แต่ถ้าเราอยากจะรับการแจ้งเตือน หรือว่าเราอยากจะดูสถานโรงพยาบาลที่ใหญ่ๆ นะครับ เราก็ไปดูอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลชองอึบนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ชองอึบอาซัน พยองวอนนะครับ ห่างจากตรงที่ผมอยู่ไปราวๆ 3 กิโลนะครับ ก็กดเข้าไปเห็นไหมฮะ 3 กิโลกว่าๆ นะครับ ตรงที่ผมวงกลมไว้ตรงนี้นะครับ เปิดบริการ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ วัคซีนไม่มี เราก็สามารถจองได้โดยการเข้าไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็เราเลือกว่าจะรับการแจ้งเตือนโดยหมายเลขเบอร์โทร หรือว่าจากศูนย์ไอ้ตรงนี้นะครับ คือรหัสพินนี้นะครับ คือเราเลือกจากเบอร์โทรดีกว่าครับ แล้วก็กดเข้าไป เขาจะให้เราเลือก อันนี้คือเป็นกฎของ Naver นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ อันนี้ก็ใส่ชื่อนะครับ อันนี้เนกุกิน เป็นคนเกาหลีหรือว่าเป็นคนต่างชาตินี่ครับ เป็นคนต่างชาตินะครับ เป็นเวกุกินนะครับ ผู้หญิงผู้ชาย อันนี้ก็ใส่ปี แล้วก็ปีเกิดนะครับ ปีเกิดเป็นปีเกิดแบบ ค.ศ. นะครับ แล้วก็เดือน แล้วก็วันที่ แล้วก็ค่ายมือถือนะครับ ค่ายมือถือเราก็ใส่ หลังจากที่กรอกเบอร์โทรเข้าไปนะครับ เราก็กด เอ้า ขอโทษนะครับ คือผมไม่ได้กรอกครับ เพราะผมกรอกไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยไม่ได้กรอกนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ มันจะส่งหมายเลข 4 หลักมาเพื่อยืนยันนะฮะ เราก็กดยืนยันเข้าไปปุ๊บ เรากดยืนยันเข้าไปตรงเขียวๆ นี่ปุ๊บนะครับ มันจะรับการยืนยัน เมื่อรับการยืนยันแล้ว เวลามีวัคซีนมาหรือว่าไม่มีวัคซีนมานะครับ มันจะขึ้นเตือนอยู่ตรงที่เราคิดว่าเราจะไปรับวัคซีนนะฮะ อันนี้ของผมนะครับ ผมเลือกลงตรงนี้ครับ ก็ไม่มีวัคซีน มันก็เลยเป็น 0 นะครับ โอเคนะครับ ลองเพื่อนๆ ลองทำดูนะครับ ว่าบริเวณใกล้ๆ ที่เพื่อนๆ อยู่นะ อาจจะมีวัคซีนนะครับ อ๋อ ลืมไป อันนี้เป็นวัคซีนที่เรารับรอบนี้เป็นซินิก้านะครับ ก็ถือเป็นวัคซีนที่ดีมากตัวหนึ่งที่ ทางอนามัยโลกนะครับเขายอมรับนะครับ โอเคนะครับ ลองทำดูนะครับ เผื่อๆ จะมีวัคซีนเหลือ แล้วท่านก็ไปรับวัคซีนกันนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ในประเทศเกาหลีใต้ ไม่ว่าคนผีหรือคนวีก็ตามนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ